สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม อ่าตอนนี้เกมเปิดวันที่สองเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้หายไปเพราะว่าไปไปศึกษาระบบเนาะไปเล่นเกมกันว่าของเซิร์ฟ C เนี่ยมีอะไรแปลกไปหรือมีแพ็คอะไรบ้าง แล้วก็เป็นการ stream ครั้งแรกด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว อาจจะคุกคักคุกคักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันตามปกเลยว่าแพ็คไหนน่าเติมแพ็คไหนละไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะพูดแบ่งเป็นสองอย่างเลยสำหรับสิ่งที่เติมน้อยควรเติมอะไร หรือเติมเยอะเนี่ยเติมอะไรคุ้มบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูดีกว่าว่าแพ็คในเกมมีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยเพื่อนๆมาดูข้างบนครับคำสั่งคำสั่งรบนะ ตรงนี้ อันนี้ผมจะเรียกมันเป็น pass season pass season จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าผมเลื่อนไม่ผิดนะ น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลประมาณนี้อ่าฮะ แล้วก็ของที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบัตรกาชาที่ซ้ำๆบัตรกาชาแฟชั่น บัตรกาชาที่มันเป็นปีกหางแปะแก้ม สลับกันทุกทุกๆห้าเวล อย่างนี้ครับ แล้วก็จะเป็น อ่าเงิน จะเป็นใบเกิด จะเป็นหินตีบวก ประมาณนี้แล้วก็จะสลับกันกับหินออฟ อือฮึดังนั้น pass เนี้ยก็จะเป็น pass ที่เอาไว้สำหรับ พัฒนาตัวละครระดับหนึ่งแล้วกัน อ่าต่อมา อันที่สองอยู่ที่สวัสดิการครับ สวัสดิการเรามาที่กองทุน เป็นแพ็คต่อมาที่สามารถเติมได้ กองทุนเติบโตคืออันนี้ ก็คือจะเป็นแพ็คตามเลเวล เราจะได้บัตรกาชาสำหรับเปิดแฟชั่นก็คือชุด ต้องบอกอย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าแฟแฟชั่นหรือกาชาเนี่ย กาชามีสองแบบ คือแบบหนึ่งแบบแรกเลยเนี่ยคือชุดแฟชั่น เป็นชุดเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพตรงที่มอใช่ไหม มาที่ไอ้เจ้างานฉลอง อันนี้แหละคือกาชาชุดแฟชั่น เราจะได้ชุดแฟร์ต่างๆ ต่อมาอีกอันหนึ่งคือแพนโดล่า ผมเรียกว่าเป็นกาชาหางปีกหางไปแก้ม ก็คืออันนี้นะครับผม มา อันนี้อ่ะดู rate ดู rate ดู rate ก่อน ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราจะมาดูกัน อ้อหรือมันแยกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่คน เป็นชุดแฟชั่นกับอีกอย่างหนึ่งเป็นประดับก็ได้นะครับ คราวนี้เมื่อกี้นี้มาต่อกองทุนเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันได้เป็นกาชาชุดแฟชั่นเนาะอือฮึสำหรับผมมองว่ามันคุ้มนะ อันนี้เป็นเป็นอย่างที่สอง ต่อไปอย่างที่สามที่มอเมื่อกี้นี้แหละ การ์ดสิทธิ์และประโยชน์ การ์ดสิทธิ์และประโยชน์เนี่ยมันมีสองอันใช่ไหมครับ อันแรกเนี่ยมันจะเป็น แบบ สี่สิบสอง วัน อันที่สองจะเป็น สามสิบ วัน อืมอันแรกมันคืออะไร อันแรกมันคือการที่ ได้รับนะ เดี๋ยวผมอ่านตามนี้เลย ได้รับตั๋วจำนวน บวกหนึ่งคูณสองทุกสัปดาห์ มันคืออะไร มันคือการ ที่เราจะได้ตั๋วหนึ่งใบ สามารถลงเจ้า Dungeon Nest นะ ต้องย้ำว่า Dungeon Nest ได้มาทั้งหมด สอง ใบ ซึ่งแต่ละใบจะลงได้ครั้งหนึ่งอ่าเผื่อเพื่อนๆจะงงเนาะอ่าฮะดังนั้นได้มา สอง ใบ เป็นการเพิ่ม สอง รอบ เพื่อนๆจะไปลง Nest วัว สมมติ Nest วัวมีให้ เจ็ด รอบต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ เราลงเพิ่มได้อีก สอง รอบได้เลย ที่จะได้ของ หรือรู้สึกว่าไม่คุ้มเราไปลง Nest หมาได้เหมือนกัน แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่สามารถดองหรือเก็บไว้ได้นะครับ บัตรหน้าตาจะเป็นประมาณ ประมาณไหนนะ ผมหาก่อนนี่ประมาณนี้ครับ อย่างของผมเพิ่งกดวันนี้ บัตรจะหมดอายุวันที่หนึ่งเดือนหน้า อ่า ก็คืออีกไม่กี่วันละ ประมาณสัปดาห์นึงเนาะ ประมาณนี้ ดังนั้นมันไม่สามารถดองได้ ดังนั้นเลือกดันดีๆว่าเราจะไปลงอะไรนะครับผม ต่อมาสิทธิประโยชน์อย่างที่สองของอัน อันนี้นะ ก็คือเวลาท้าทายเนี่ย ค่าเหนื่อยล้าเนี่ย สองเท่ามันคืออะไร เวลาเพื่อนๆที่จะไปลง dungeon ประจำวันที่มันต้องใช้ เอฟ ที จี เช่น ตรงนี้นะ dungeon แล้วที่ทางใช้ เอฟ ที จี เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ เปิดและปิด มันเหมือนกับเพื่อนๆลงเบิ้ลไปสองรอบ ทั้งที่ลงรอบเดียว มันจะคูณสองไปได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา เหมือนเป็นการลดระยะเวลาในการเล่นเกมลงนะครับ ต่อมามีอะไรอีก ซื้อซื้อของ ซื้อขายของเนี่ยลดภาษีในการ ในการที่จะเขาจะหักภาษีเราทุกครั้ง แล้วก็แยกไอเทมอัตโนมัติ นั่นก็คือเราสามารถตั้งให้มันแยกไอเทมได้เนาะ ซึ่งอันนี้ความจริงไม่จำเป็นสำหรับผมนะ เนี่ยไอไอแยกส่วนพวกเนี้ย อืม เราจะตั้งแยกอัตโนมัติได้เลยนะครับ เป็นเปิดแบบเนี้ย แล้วเราก็เลือกว่าจะแยกอะไรของผมไม่จำเป็น เราจะมาแยกมือเองดีกว่า ต่อมา มีอะไรอีกบ้างที่แพ็คนี้ทำได้ ยกเลิกขีดจำกัดในการมอบทองให้เพื่อน อันเนี้ยผมยังไม่เคยลอง อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น อ่ะ ผมจะมอบทอง มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วซึ่งตอนเนี้ยมันยังกดไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันกดไม่ได้เพราะอะไรนะ เนี่ย มอบทองเนี่ย อาจจะต้องเพิ่มค่าความสัมพันธ์ก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ยังไม่เคยลองนะครับ เท่ากับว่ามันมีการโอนทองนะ โอนค่าเงิน G ได้นะครับผม ต่อมา อันสุดท้ายคือเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ก่อน นั่นคือเวลาเราต่อคิว ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่จำเป็น น่าจะต่อคิวได้แล้วนะครับ ต่อมามาดู part สามสิบ วันกันบ้าง part สามสิบ วันเนี่ย อ๋อ ลืมบอกไป เมื่อกี้นี้ถ้าเราซื้อเราจะได้เงิน C ทั้งหมด หกหมื่นแปดพัน มาเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราซื้อ ต่อมาแบบรายเดือน สามสิบ วัน สิ่งที่เราจะได้อันนี้นะ เป็น เป็น แทบจะเป็นแพ็คหลักเลย ก็คือเราจะได้ไอ้รายวันเนี่ย มีเงิน หนึ่งพัน มีขวด stamina สองขวด ขวดละ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย stamina แล้วก็มีกุญแจ กุญแจกระต่าย ยี่สิบ อัน แล้วก็มีบัตรตั๋วเบอร์ลิน ตั๋วที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกติดนะครับ ที่เหลือจะเป็นการเพิ่มโบนัส อี เอ็กซ์ พี ในการลงดัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นิดๆหน่อยๆ อาจจะต่างบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ผมว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอก อย่างหนึ่งเราไม่ได้ใช้เลย กับการ drop เงินทอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แทบไม่ได้ต่างสักเท่าไหร่ การวางขายของพร้อมกันอันนี้ได้ เพราะเราสามารถวางของเนี่ยในตลาดที่เราตลาดซื้อขายเนี่ยครับ สามารถวางได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ เขาบวกสิบเลย อ่า อันนี้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ใช้ แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดในการวางต่อครั้งในสัปดาห์ ดังนั้นเพื่อนๆจะเอาเข้าออกเข้าออกเอาเข้าออกได้ แต่ถ้าคนที่ไม่เติมบัตรเนี้ย ก็สาม ก็จะไม่สามารถเอาเข้าออกได้เยอะนะ มันจะมีจำนวนรอบ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อ่า อันนี้คือแพ็คอันนี้นะ นอกนั้นจะเป็นแพ็คพิเศษต่างๆ ที่แบบว่าแพ็คเติมครั้งแรกหรือแพ็คซื้อครั้งเดียวนะ อะไรประมาณนี้ นอกนั้นผมจะไม่พูดเนาะใน ในส่วนนี้ ดังนั้นมันจะมีแค่นี้ครับ สี่อันหลักๆตอนนี้นะ อืม คราวนี้มาดูกันว่าอะไรล่ะที่คุ้ม อะไรที่สมควรจะเติมสำหรับสายเติมน้อยที่อยากจะประหยัด แต่รู้สึกว่าอยากสนับสนุนเกมบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อย่างน้อยอ่ะให้ ให้ ให้ได้มีการเติมบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะ ผมมองว่าแพ็คที่สำคัญที่สุดคือแพ็คที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้เลย คำอวยพรแห่งอันเทรียเนี่ย อันเนี้ยมันสำคัญตรงไหนไม่ใช่ตรง benefit ที่เขาให้ แต่เป็นตรงสวัสดิการไอ้รายวันเนี่ย สวัสดิการรายวันไอ้ตรงที่เขาจะให้เราทุกวันมีเงิน หนึ่งพัน มีขวด stamina สองขวด มีเจ้ากุญแจกระต่าย ยี่สิบ เนี่ย แล้วก็ไอ้ใบเนี่ย เราอยากได้อะไรเลย อยากได้กุญแจกระต่าย นะ เราอยากได้อะไรอีก เราอยากได้ขวด stamina เพราะขวด stamina เนี่ย ถามว่าเมื่อเราเวลตัน สามสิบสอง แล้ว เพราะวันนี้ตัน สามสิบสอง เรียบร้อยแล้ว เขาจะตันอีกประมาณ สาม สัปดาห์ ถ้าอิงตาม patch ไต้หวันนะ อีก สาม สัปดาห์เลย ดังนั้นเพื่อนๆเล่นตัวรองได้เลย <laughs> อ่ะ คราวนี้ stamina มันสำคัญยังไงล่ะ ถ้าในเมื่อเวลตันแล้ว มันสำคัญตรงที่เราจะต้องเอา stamina ไปใช้ลงเจ้าดันเหวลึกตัวนี้ครับ ไอเหวลึกพื้นที่ดับศูนย์ เพราะเราจะต้องหากุญแจหนึ่งแล้ว สอง เราจะต้องหาบัตรลงเนส บัตรลงเจ้าเซอร์เบรัสที่ตอนเนี้ย ผมเข้าผิดครับ ที่ตอนเนี้ยมันขาย ติดลบ เนี่ยขายแบบนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่งก็จะหมด แป๊บหนึ่งก็จะหมด คือคนกำลังหาลงมาเพื่อขาย เพราะขายดีมากๆ ช่วงหัวค่ำนี่ก็คือ โอ้โห แย่งกันซื้อใหญ่เลยนะครับ มันจะเราไปหาตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ ดังนั้นคุ้มนะ เพราะว่าไอ้เจ้าไอ้เหวลึกเนี้ย นอกจากได้กุญแจกระต่าย แล้วก็ได้ไอ้เจ้าบัตรดันเนาะใช่ไหม ก็จะได้เงินได้อุปกรณ์อีก ซึ่งเอามาย่อยได้หินได้อะไรอีก ดังนั้นคุ้มครับ แถมมีโอกาสได้ซิลได้เพจ เอามาผสมอีก คุ้มที่สุดแล้วในช่วงเวล สามสิบสอง ที่ตันที่เราจะเอามาลงทิ้งไว้ แล้วผมบอกนิดนึงครับ ก่อนที่จะขึ้นคลิปอื่นเนี่ย เจ้านอกเรื่องเนาะ <laughs> เจ้ากุญแจกระต่ายเนี่ยไม่อยากให้เอาไปใช้ในลงดันกุญแจตัวนี้นะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ที่หาประดับ เพราะว่าเราควรจะเก็บไว้สักเลเวลสี่สิบแล้วกัน ที่เขาเปิดเลเวลสี่สิบเมื่อไหร่เนี่ย มันคือตัวนี้ เลเวลสี่สิบ Banquet ตัวเนี้ย อ่า เจ้าตัวเลเวลสี่สิบเนี่ย อ่า ถ้ามันเปิดเมื่อไหร่เราถึงจะเอาถลุงมาลงเนี่ยเพื่อหาประดับ มันจะแทบจะเป็นเขาเรียกว่าประดับ end patch ละกัน ก็คือประดับท้ายสุดท้ายของ patch นี้ ดังนั้นดองเจ้ากุญแจกระต่ายไว้ดีที่สุดนะครับ อือฮึ ดังนั้นแพ็คที่คุ้มที่สุดที่ควรเติมแพ็คเดียวเลยอย่างน้อยเลย คือแพ็คนี้ครับ แห่งอันเทีย นั่นคือทั้งหมดที่พูดมา คราวนี้ที่เหลือละสำหรับสายเติมเยอะใช่ไหม แนะนำเลยนะ เติมเยอะแต่ไม่อยากเติมหมด เจ้านี่แหละหนึ่ง สอง ไอ้คำแนะนำอะ อ๋อ ผม sorry ครับ คำแนะนำแห่งอันเทียเนี่ยมันคือทั้งสองอันเลยใช่ไหม เติมแค่ สามสิบ วันพอนะสำหรับสายเติมน้อย และเติม สี่สิบสอง วันสำหรับสายเติมเยอะขึ้นมา อ่า และลำดับความสำคัญต่อมาเลย ลำดับที่สาม ผมมองว่ากองทุนสำคัญ ทำไมถึงมองว่าสำคัญ เพราะผมสำหรับสายของผมคือแฟชั่นสำคัญ <laughs> แฟชั่นสำคัญ แฟชั่นต้องมาที่หนึ่ง ไม่งั้นไม่มีแรงเดิน แต่มันมีเหตุผลอีก เพื่อนๆลองมาจิ้มดูคอลเลกชันครับ อย่างเช่นอันเจ้านี้แล้วกัน เข้าไปสู่คอลเลกชัน ถ้าเราเก็บสะสมชุดได้ เจ็ด ชิ้น เพื่อนๆจะบวก แปด เอ ที เค ไปเลย แปดถึงสิบสอง เอ ที เค ไปเลยตลอดทุก ตลอด ตลอดเลยอ่ะ ไม่ใช่ทุกตัวละครนะ เฉพาะตัวละครนี้ เพราะว่าตัวละครเขาจะไม่ลิงก์กัน อ่าฮะ แล้วก็เรามีหลายชุดเลยอ่ะ เราสามารถเก็บสะสมได้ทุกชุดเลยนะครับ เนี่ย อ่า ไปชุด ชุดเยอะๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ เข้าสะสมเนี่ย อันนี้เป็น เป็นเลือดเนาะ อ่า อันนี้เป็นแค่สี่ชิ้นก็ได้ พี เอ ที เค สี่สิบถึงแปดสิบ ละ เยอะมาก ดังนั้นอันนี้แหละที่สำคัญ เราก็จะใช้บัตรกาชาเจ้าชุดเนี่ยมาเปิดหานะครับ และอย่างสุดท้ายค่อยเป็นคำสั่งลบ อันนี้ผมมองว่าอะไร ทำไมล่ะ คำสั่งลบมันมีตัวพัฒนาตัวละครไม่ว่าจะเป็นหินที่บวก ไม่ว่าจะเป็นหินออฟ ผมมองว่าหินดีบวกกับหินออฟมันเป็นหินที่สิ้นเปลือง เมื่อเพื่อนๆเล่นไปถึง patch หนึ่งอย่างเช่น patch สี่สิบแล้วกัน มันจะเหลือเยอะมาก แล้วสิ่งที่ไม่พอคือเงิน ดังนั้นผมมองว่ามันไม่คุ้ม อ่า แต่ถ้าเพื่อนๆจะเติมเอาชุดก่อนได้ ทำไม ทำไมผมพูดว่าชุดก่อน เพราะว่าชุดมันจะเข้าไปรวมในกาชาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเรามีโอกาสเปิดได้ชุดนี้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าชุดนี้มันจะหายไปแล้วเป็น limited edition ไม่ใช่นะครับ แต่เอาโอเคมันก็จะมีสิ่งที่ได้บ้างนั่นก็คือบัตรกาชาไปสุ่มเนาะ ไปสุ่มเจ้ากาชาประดับ หรือเอาไปสุ่มเจ้ากาชาชุดนิดๆหน่อยๆ ดังนั้นถ้าสายเติมเยอะเติมดาบเติมไปหมดเลย ทั้งสี่แพ็คแนะนำครับ ประมาณนี้นอกนั้นจะเป็นจับจ่ายใช้สอยทั่วไปและ พวกไอเทมต่างๆ ไอเทมเหรียญมังกรซื้ออะไรรายวันต่างๆ ตามสะดวกเพื่อนๆเลย นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เมื่อยิ่งเติมยิ่งเติมยิ่งคุ้มเนี่ย สิ่งที่เพื่อนจะต้องไอ้นี่เลยคือเรื่องร้านเติมเกม เพื่อนควรจะต้องดูดีๆว่าร้านไหนเติมถูก ร้านไหนเติมเร็ว ร้านไหนเติมปลอดภัย ซึ่งร้านที่ผมแนะนำคือ Richman Shop ซึ่งร้านเนี้ยเขามีทั้งการผ่อนชำระด้วย ซึ่งไม่เหมือนใครในประเทศเลย แถมผมเป็นลูกค้าประจำเลย นั่นก็คือ ใช้บริการเนี่ยเขาตอบกลับไวมาก แล้วก็เติมไวมาก แล้วก็ใช้แค่ ยู ไอ ดี ยู ไอ ดี ของเกมเราเนี่ยแค่ตรงนี้เอง เนี่ย ยู ไอ ดี ตัวละคร ยู ไอ ดี Server ก็ไป Copy ไปเท่านี้แล้วเติมในเว็บ ตอนนี้มีกิจกรรมแจก Nintendo Switch ด้วย ดังนั้นแนะนำเลยนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมอัดคลิปไปแล้วแหละก็คือเจ้า Cerberus เนาะว่ามี mechanic อะไรบ้างนิดหน่อยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงรู้แล้วแหละ ผมจะลงละเอียดอีกทีนึงแล้วกันว่าอะไรที่เพื่อนๆอาจจะพลาดไปหน่อยนึง หรือวิธีการลงต่างๆ ควรจะต้องลงยังไงให้มันง่ายเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้น่าจะนานแล้วแหละ สวัสดีครับผม